นี่ได้เสียงลูกชายให้ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุกุสุคน เบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย นะ เปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็น ต้นมังหุง มังหุงหรือว่าหมากมะระกอพี่น้องเอ้ย ยินแต่เสียงลูกชายงอแง เพิ่นเครียด เพิ่นเครียดเพิ่นขวมและเพิ่นนั่น <laughs> เพิ่นความและคอเพิ่นยังอ่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลย แบบว่า ยกคอบ่ขึ้นนั่นเลยมันก็เลยโมบอยู่มันก็เลยเครียดบัดนี้ แม่ไปจับ ปีนคืนก็เลยเครียดเลยไห้เนี่ยงอแงจักหน่อยพี่น้อง เนาะ เสียดายต้นมะขอนะ มันบ่มีแมงแคงแม่ เนาะ แต่ว่าต้นโอ้ยใบกำลังโป่งงามงามมันก็บ่มีแมงแคงพี่น้อง อืม อืม ต้นมะกอกก็เลยงามๆมะกอกก็เลย อืม พอดีแหละ สิกินกับก้อยกะปอมนี่พี่น้องเอ้ยเขากำลังสิก้อยกะปอมเนาะแต่ว่ามาถ่ายเบิ่งผักก่อน ผักสิให้ผักสิกินกับก้อยกะปอมนี่แหละนี่ นี่ ใบมะกอกสดสด สดสดงามงามๆ เอาใบมะขอนำบ่ไปกินนี่ กับก้อยกะปอม แล้วก็มีหมากกระโดนนำผู้อยู่ข้างหน้าผู้หมากกระโดน เนาะ หมากกระโดนใบกระโดนข้างหน้าเลยสิเอาไปกินกับก้อยกะปอมอีกผู้ อยู่ข้างหน้าเฮือนผู้เดียวต้นนะเฮ้ย ตากผ้าอ้อมลูกชายครับเสื้อผ้าส่งหมอ นี่ก็ดี ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง กะปอมฮาสิก้อย อันนี้คือดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อดอกไม้ดอกดาวเรืองอะไรเนาะ กำลัง มันกำลังขึ้นเป็นเบี้ยเป็นหยังขึ้นแล้วพอหวานอยู่นี่เด้อ ดอกไม้อันนี้ก็เด้ อ่า เอาไว้บูชมบูชาวันพระวันศีล กำลังงามเพราะว่าปลูกไว้ในข้างห้องน้ำเนาะ เฮานี่แหละมาปลูก มาเบิ่งกะปอมบัด ตายเบิ่งแล้วบัด ตัวแดงจึงขึ้นก็มี มีฮอตคอดำคอแดง ไดโนเสาร์น้อยพี่น้อง ไดโนเสารัส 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 สัตว์เลื้อยคลาน อาหารพื้นบ้านของชาวลาวและก็ชาวอีสานพี่น้องเอ้ยเนาะ อาหารพื้นบ้านหากินตามฤดู นั่นก็คือก้อยกะปอมก้อยกิ้งก่าก้อยไดโนเสาร์ ลงเข้าไป พวกนี้ตัวแดงจะคู่จึงขึง ปอมคอแดงอันนี้เปลี่ยนสีอันนี้กะปอมก่าเฮาเอิ้นบ้านเฮาเนาะ ผู้ใดบ่กินนั่น กระปิดกระปอมขี้โก้ขี้เกียจขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว บ่ไรห่างเนาะบ่าวลาวพาเพลินสิ มา ทำเป็นเมนูสู่ ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะได้กินนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมาแปรรูปเป็นอาหารเนาะ มาดัดแปลงเป็นเมนูว่าซั่นซะ ก้อยกะปอม ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้องเอ้ยขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิเอาไป อันน่ะถอดเกล็ดมันออกก่อน เนาะ เอาไปลนอันน่ะไฟก่อนถอดเกล็ดมันออก อันนี้คือลนไฟเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อพาไฟแล้วก็สิไปลอกหนังมันออกเนาะบัดนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอันนี้คืออาหาร อีสานบ้านเฮานี่แหละเนาะคนลาวคนอีสานนี่แหละอ่ะกินคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละกินคือกันคนลาวกับคนอีสานเฮา อาหารคือกันนั่นแหละ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ อันนี้คือย่างสุกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้ อย่างจะกรอบหน่อยจักน้อยเนาะ เตรียมบัดนี้ ย่างสุกแล้วจะมาซับบัดนี้เนาะ เฮาสิหั่นผักหั่นหยังไว้ก่อน ก้อยกะปอมจากหม่วงกับซอเด้อพี่น้องเด้อ พอนี่คือผักที่ใส่ลาบพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ก้อยกะปอมหั่นแหละ มะม่วงก็บ่ให้ใส่หลายดอกมันส้มมะม่วงอันนี้ เวลาซับกะปอมอันนี้ ซับก็คือผักนั่นแหละเนาะเวลาผักเพิ่น ในเวลาปรุงนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใส่พริกนะใส่ไปตาม ความต้องการ ไปมักกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดก็ใส่บ่เผ็ดพริกกับข้าวคั่ว เนาะ ข้าวคั่วแล้วก็ ผงชูรส ผงชูรสหรือแป้งนัวหั่นล่ะ ภาษาลาวเอิ้นแป้งนัว เนาะ อืม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าบาดนี่ ปลาร้านี่ก็ได้แล้วว่าเนาะ
อืม
ใส่ปลาร้าต้ม
โอ้ โห แต่ว่ามา
ก็คนให้เข้ากันโลดพี่น้องบัดนี้เพราะว่าเกลือเราบ่เราบ่ทันใส่เด้อเพราะเราตอนเราย่างเราใส่ไปแล้วเราย้านมันเค็ม เอาใส่ผักลงไปบัดนี้ ผักอืม
เทอึเลย
นี่คือผักเด้อพี่น้องเด้อ อืม เนี่ยมันหลายคักบาดนะ แล้วได้พี่น้องเอ้ย ป้าเด้อจวดจาดพี่น้องบ่อยากเว้า เนาะแซ่บๆโลด เบิ่งแหน่ผักนะ เนาะ ครบสุดพี่น้องเอ้ย
ผักกระโดนผักกอก
ผักกระโดน ผักกอกถั่ว ผักหอมป้อมหรือว่าผักชีไทยเนาะ ต้นหอมอืมมามาพี่น้องเอ้ยบ่อะไรอย่าห่าง จวดจาดจวดจาดนำกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ครั้งแรกของปี
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม เขา
มามาพี่น้องเอ้ย
ไปยะ กินข้าวกันเลย
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ มากระโดน
เขาเรื่องก่อน หมากหรือดอกมัน
มากระโดน เฮ้ยดอกกระโดน หั่นหมักพริกดิบใส่พอแห้งเลย
ก็พ่อเขาอยากมากินกระเทียมเผ็ด
อืม
ข้าวคือข้าวบางคนหมัก หั่นมาผิดใส่ หยำไปมันเผ็ดมันก็แซ่บ เผ็ดไปเลย
หืม จักเผ็ดยังใส่เลย
เผ็ดยำมาผิดนะ
ก้อยกะปอมนี่พอได้บังทำ อืม
กินเยอะหน
อยากน้ำเฮาบอกพี่น้อง
ดัง
ดอกกระโดดนี่จริงๆนี่กัดกินเลยนะ ลองเอาออก เสียของ อืม
เสียง <laughs> เสียงทดหมอ คือบอกกินเหรอมันงามงาม
กินกันเออ
พักกระโดด น้ำลองหั่นใส่ดอกผิดกัดอร่อย เฮ้ย
แนวมัน
พอทำมาขึ้นพวก สลัด
แค่ยุสีมือไป
อืม
ที่เราคืออะไรเนาะ
เอาถั่วมาไง ถั่วปลูกเอง ทำไมทำปลูกดอกของน้าสาวบอก
อืม
ของแม่มาเลย
อืม มันคือตัวคือดึกครับ
อืมพามาให้เห็น
กระปอมมาแต่บ้านน้ำมงเด้อพี่น้องเลยกระปอม ปอมน้องเคยซื้อว่าซั่น เคยละซื้อ ยังบ่ได้กินมะม่วงฟออยู่ เป็นน้อยเพิ่มบ่
เปิดอย่างจะมาพริกค่ะ พริกใส่เกิน
อืม ข้อยคือบ่ได้กินหมักพริก แซ่บๆพี่น้องเอ้ยของกินบ้านเฮา เนาะ ของกินคนลาว คนลาวคนอีสานพี่น้องเอ้ยกินคือกันนี่แหละ อืม
ใส่น้ำปลาแดกนะมัน โอเค
อืม
โอเคแซ่บ ชอบหนักหน่อย
ยำมักพริกกับบัดนี้ เป็นหยังวะ เออบ่
อืม นี่ เป็นไง
มาครับ
แซ่บอ่อนๆ พอดีแซ่บ
ที่พักกินกับมัน ต้องใบกระโดน ใบมะกอกใบกระโดน อืม
จาน
อ๋อมาเลย
มาเลย
อย่าไปกินทางอันนี้มันพี่น้องมันฝาด แล้วแต่ผู้มักเนาะของตัว เสียงจักจั่นฮ้องสนั่น
ยังไม่ได้ไปละ
ไปบ่
ไป ไปไป
นะไปกินจักจั่น
อากมาไม่ไปอีก ห้องรายละเอียดอีกบ่
อืม
ระบายเนาะ ตามทางไป
โดย
ติดมาขายข้างทางไปติดมาขาย
กินข้าวก่อนลูก ยังมาพริกแล้วค่อยกันดิ โอ้ยกินข้าวก่อน นอนถ่าเด้อ
ก่อนเป็นคนบ่มักยำมักพริก มักกันมักพริกดิบมันกินยังถือถึงเสียอารมณ์
เออมันจังจวด ครับ โพดแล้วเนี่ย
แสบแห้งบ่
แซ่บจนถึงคำสุดท้ายหมดเลยพี่น้องเอ้ย ลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวฝากพี่ใหม่ๆอย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสบายดี